ยังไงยังไง
อ่ะทุกคนลุกขึ้นค่ะ อ่ะลุกขึ้นค่ะ นิดนึงลุกขึ้นหน่อย อ่ะยืนยืนอ่ะทุกคนลุกมือเร็วเดี๋ยวจะได้กลับบ้านแล้วอ่ะยืนลุกขึ้นหน่อย ไปพร้อมกันปรบมือค่ะปรบมือเฮ้ย เย้อ้าวโอเคเคยเห็นคลิปนี้ไหมคะมีใครเคยเห็นคลิปนี้ยกมือหน่อย โอเคขอบคุณค่ะอ่ะเชิญนั่งค่ะโอ้ทุกคนง่วงนะ รู้จักไหมคะคนนี้คือใคร รู้จักคนนี้ไหมคะ ใครรู้จักบ้างใครเคยเห็นคลิปเขาบ้างยกมือหน่อย เคยเห็นเขาคือพีทพานามานะคะเป็นผู้ชาย แต่ชอบมาเขาเรียกว่า ทำแสดงบทบาทสมมุติ อย่างตอนเนี้ยมีอะไรดังเขาก็จะแต่งเล่นละครเล่นละครสองคนสามคนสี่คนเขาทำได้หมด และยอด follow ของเขานะคะ หลายล้านคนมาก จาก nobody เป็น someone no one เป็น someone จาก nobody เป็น somebody